สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ต่อไปเขาจะมีพื้นที่มากมายสำหรับการเคลื่อนไหวสำหรับปัญหาที่เหมยกงจือต้องเผชิญในอนาคต เขาก็สามารถมีวิธีที่ดีกว่าในการจัดการกับมันได้เช่นกันแต่ทว่าในเวลานี้ไม่เหมาะสมที่จะบอกเหมยกงจือไม่ฉะนั้น เมื่อเขาพบเธอในฐานะชินเหมยเหรินในอนาคต มันจะเป็นเรื่องง่ายที่จะเปิดเผยความลับต่อหน้าจักรพรรดิแสงวุบวาบหอเจดีย์กาลเวลาอวกาศปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆต่อหน้าถังซาน และแสงกับเงาดวงตาก็วุบวาบต่อหน้าถังซาน ด้วยการพัฒนาการฝึกฝนของตัวเอง รวมถึงการเปลี่ยนแปลงระดับของแรงกำเนิดชีวิต เขาจึงสร้างชิ้นนี้ขึ้นมาด้วยตัวเขาเอง สิ่งประดิษฐ์เหล่านี้มีการพัฒนาและบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง ต้นกำเนิดของหอเจดีย์กาลเวลาอวกาศ ก็คือแลนด์มาร์คแห่งกาลเวลาอวกาศ สิ่งนี้มีระดับสูงเกินไปและเกี่ยวข้องกับพลังงานต้นกำเนิดจักรวาลทั้งหมด พลังแห่งกาลเวลาและอวกาศสามารถนำมาใช้ได้อย่างดี ไม่เพียงแต่จะช่วยให้ถังซานฟื้นคืนพลังเดิมของเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญในการช่วยเขาเปิดโลกที่กว้างขึ้น หลังจากที่เขากลับสู่ดินแดนเทพของเขาในอนาคต ตราบใดที่ถังซานสามารถฟื้นคืนพลังได้ถึงระดับราชาเทพ หอเจดีย์กาลเวลาอวกาศก็จะสามารถเข้าสู่หมวดหมู่ของอาวุธเทพสูงสุดได้อย่างแน่นอน และจะไม่มีวันด้อยไปกว่าตีศูนย์เทพสมุทรและดาบเทพอสุรา ดวงตาของถังซานเป็นประกาย หอเจดีย์กาลเวลาอวกาศที่อยู่ตรงหน้าเขาแผ่รัศมีอันนุ่มนวลภายใต้การหลังของจิตสำนึกพระเจ้าของเขา และในไม่ช้าก็หอมหุ้มร่างกายของถังซาน แสงและเงาอันเลือนลางก็หายไปอย่างเงียบๆ และดูเหมือนว่าถังซานยังคงนั่งขัดสมาธิอยู่ที่นั่น ราวกับว่าทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพปกติ แม้แต่รัศมีและพลังชีวิตของเขาก็ไม่เปลี่ยนแปลง ณที่เมืองเคอรี แสงสีเงินยังคงส่องสว่าง และรัศมีแห่งความเยือกเย็นก็แผ่ปกคลุม และแสงสีแดงก็ค่อยๆกระพริบบนหน้าผากของเหมยกงเจอ ความคมชัดนี้แบ่งพื้นที่โดยรอบได้อย่างง่ายดาย และทุกพื้นที่อวกาศที่ถูกแบ่งออก จะมีพลังพื้นที่อวกาศจำนวนมาก พุ่งเข้ามาและแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของเธอ ในช่วงที่ถังซานไม่อยู่ เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการปลีกตัวและฝึกฝน เนื่องจากเธอรู้ดีว่าในอนาคต เธอจะต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมาย ดังนั้นเธอจึงไม่สามารถพึ่งพาถังซานได้ทุกอย่าง มีเพียงความแข็งแกร่งของตัวเธอเองเท่านั้น ที่กลายเป็นพลังของเธอ เมื่อพวกเขาแข็งแกร่งขึ้น พวกเขาจึงสามารถร่วมมือและเสริมซึ่งกันและกันกับถังซาน และเอาชนะด่านที่ยากที่สุดได้ ส่วนเมืองเคอรีนั้น ก็ได้รับมอบให้เจ้าหญิงเป็นผู้บริหารจัดการโดยธรรมชาติ ในขณะที่เมืองต้นไม้ที่มนุษย์สร้างขึ้นนั้น ได้รับการดูแลโดยเซียวเหอเอง อดีตราชาปีศาจนกยูงผู้นี้ ได้ทำหน้าที่มนุษย์อย่างเต็มตัวและได้ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม มนุษยชาติได้ให้การยอมรับความเป็นผู้นำของเขาแล้ว ด้วยความช่วยเหลือของเผ่าพันธุ์ยักษ์ทะเล และเผ่าพันธุ์ต้นไม้ไฮติ ประเทศต้นไม้ที่สร้างด้วยไม้ ซึ่งเชื่อมต่อเกาะหลักต่างๆค่อยๆถูกสร้างขึ้น แม้ว่าจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานในการสร้างให้เสร็จสมบูรณ์ แต่ทุกอย่างก็อยู่ในสภาพที่เจริญรุ่งเรือง องค์กรไถ่ถอนรวบรวมมนุษย์ไว้เงียบๆทั่วทั้งทวีป ทำให้การตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มีความเข้มข้นมากขึ้น ก่อตั้งชุมชนขนาดใหญ่ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม จะต้องมีเพียงการเคลื่อนย้ายขนาดใหญ่ เท่านั้นที่จำเป็นต้องปรากฏในชุมชน และมนุษย์ในชุมชนก็สามารถเคลื่อนย้ายออกไปได้ในเวลาอันสั้น และเวลาสำหรับการเคลื่อนย้ายแบบเต็มรูปแบบจริงๆแล้ว คือเมื่อเหมยกงจือกลายเป็นจักรพรรดิหรือเมื่อถังซานกลายเป็นจักรพรรดิ เนื่องจากเขาชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ และความรับผิดชอบที่เขาต้องแบก การฝึกฝนของเหมยกงจือจึงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากผ่านช่วงเวลาอันแสนยาวนานในการฝึกฝนกับดาบเทพอสูราและความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับดาบเทพอสูราในชีวิตก่อนหน้านี้ ตอนนี้เธอมีความเข้ากันได้กับอาวุธระดับพระเจ้านี้มากขึ้นเรื่อยๆ และไม่สามารถใช้ดาบเทพอสูราเพื่อเปิดใช้งานมันได้อีกต่อไป พลังของการโจมตีเพียงครั้งเดียวจะค่อยๆประสานเข้ากับสิ่งประดิษฐ์อันเป็นพระเจ้านี้ ทำให้มันเป็นคู่หูและอาวุธเฉพาะตัวของมันเอง การเลี้ยงดูอย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับการพัฒนาความแข็งแกร่งของตัวเธอเอง ทำให้เหมยกงจือรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆว่า ดาบเทพอสุรากำลังเข้าใกล้เธออย่างต่อเนื่อง ทำให้เธอรู้สึกถึงการมีอยู่ของดาบเทพอสุราได้อย่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ตามแผนของถังซาน เมื่อเธอได้เป็นจักรพรรดิจะเป็นช่วงเวลาที่ดาบเทพอสุรามาถึง และเมื่อถึงเวลานั้น ความแข็งแกร่งของเธอจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งโดยตรงจากจักรพรรดิธรรมดาสู่ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในบรรดาจักรพรรดิเพื่อที่เธอจะสามารถขัดขวางราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสได้อย่างแท้จริง จากการฝึกฝนเหมยกงจือได้ประสานเจตนาดาบแห่งการพิพากษาของดาบเทพอสุราเข้ากับพลังแห่งอวกาศของเธอ และเธอพบว่าการควบคุมอวกาศด้วยวิธีนี้จะง่ายกว่า องค์ประกอบของอวกาศนั้นมีการเคลื่อนไหวอย่างมากและโดยทั่วไปแล้วมันสามารถได้รับการชี้นำโดยสัมผัสพระเจ้าเท่านั้นแม้ว่าเธอจะรับรู้ถึงองค์ประกอบของอวกาศได้อย่างมากแต่ในกระบวนการชี้นำนี้ข้อกำหนดสำหรับสัมผัสพระเจ้ายังคงสูงมากแต่หลังจากเพิ่มเจตนาดาบพิพากษาของดาบเทพอสุราทั้งหมดนี้ได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เจตนาการพิพากษาของดาบเทพอสุราได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยอดเยี่ยมมากต่อเหมยกงจือทั้งหมด ท่ามกลางรอยร้าวเจตนาดาบพิพากษาสามารถรักษาเสถียรภาพของรอยร้าวในอวกาศเหล่านี้ได้ต่อไป ทำให้กระบวนการดูดซับและใช้ประโยชน์จากองค์ประกอบอวกาศของเธอราบรื่นขึ้นมาก และด้วยเหตุนี้จึงสร้างสื่อสารที่เสถียรภาพยิ่งขึ้นกับองค์ประกอบอวกาศองค์ประกอบในอวกาศที่สามารถควบคุมได้ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเธอเข้าใกล้กับสิ่งประดิษฐ์ระดับสุดยอดนี้ได้มากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งพบว่าเธอสามารถได้รับประโยชน์ที่คาดไม่ถึงจากสิ่งประดิษฐ์สุดยอดนี้ได้มากเท่านั้นดังนั้น เธอจึงรู้สึกได้ว่าความแข็งแกร่งของเธอพัฒนาขึ้นเรื่อยๆทุกวันรัศมีอันนุ่มนวลปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆในห้องที่ปิดของเหมยกงเจอตามด้วยรูปร่างรวงตาเมื่อร่างรวงตาปรากฏขึ้นเหมยกงเจอไม่ได้ตอบสนองใดๆและแม้แต่จิตสำนึกพระเจ้าของเธอก็ยังไม่สังเกตเห็นการมาถึงของอีกฝ่าย แสงสีแดงบนหน้าผากของเธอที่สั่นไหวเล็กน้อยเผยให้เห็นความใกล้ชิดกับร่างรวงตาและสิ่งนี้ทำให้เหมยกงเจอตื่นจากการฝึกฝน รอยแยกในอวกาศรอบตัวเธอถูกจัดเรียงอย่างเรียบร้อยในทันทีก่อให้เกิดรัศมีสีเงินรอบตัวเธอราวกับเชื่อมต่อพื้นที่อวกาศแต่ละแห่งเข้าด้วยกัน และเหมยกงจือก็ลืมตาขึ้นด้วยความประหลาดใจเช่นกัน เมื่อเธอเห็นภาพลวงตาของถังซานหัวใจของเธอก็ตึงเครียดและเธอก็เผลอพูดออกไปโดยไม่รู้ตัวว่า เจ้าเป็นอะไรเจ้ากลายเป็นแบบนี้ได้อย่างไร ถังซานยิ้มและกล่าวว่าข้าไม่เป็นอะไร ข้าไม่ได้ส่งร่างกายของข้ากลับมาในครั้งนี้ แต่ข้าใช้หอเจดีย์กาลเวลาอวกาศ เพื่อส่งจิตสัมผัสพระเจ้าของข้าไปหาเจ้า นี่เป็นเพียงการถ่ายโอนสัมผัสพระเจ้าที่ได้รับการปกป้องในหอเจดีย์กาลเวลาอวกาศ การใช้พลังงานจะน้อยมาก และมันก็ง่ายมากด้วย ไม่จำเป็นต้องจัดเตรียมวงเวทการเคลื่อนย้ายขนาดใหญ่ เพื่ออำนวยความสะดวกในการสื่อสารของเราอีกต่อไป เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดเหมยกงจือก็โล่งใจ แต่เธอกลับบ่นเล็กน้อย แต่เราไม่สามารถกอดกันแบบนั้นได้ เมื่อมองไปที่ดวงตาที่โกรธแค้นของเธอถังซานก็ทำลายการป้องกันของเขาเกือบจะทันที และพูดด้วยรอยยิ้มว่า เอาละเอาละครั้งหน้า ข้าจะเคลื่อนย้ายกลับมาพร้อมกับร่างของข้า เหมยกงจือยิ้มและกล่าวว่า ข้าคิดถึงเจ้ามาก ข้าคิดว่าเจ้าต้องการจะกอดข้า ใช่เจ้าพูดถูก นั่นคือสิ่งที่ข้าต้องการในการกอดเจ้า ถังซานแสดงรอยยิ้มในเวลานี้ ความปรารถนาที่จะมีชีวิตรอดของเขาเต็มเปี่ยมอย่างแท้จริง เขาจ้องมองไปที่เหมยกงจือจากบนลงล่าง และพูดด้วยความชื่นชมว่า ดีมาก เจ้ามีความก้าวหน้าอย่างมากในช่วงเวลานี้ เจ้าอยู่ในสถานะของผู้ควบคุมพื้นที่อวกาศแล้ว การใช้พลังอวกาศได้รับการพัฒนาอย่างมากและเจ้าได้ใช้ดาบเทพอสุราความหมายถูกประสานเข้ากับการรับรู้ของเจ้าเกี่ยวกับองค์ประกอบพื้นที่อวกาศ เหมยกงจือยิ้มและกล่าวว่า เจ้าสามารถเห็นมันได้ทันที มันน่าเบื่อจริงๆ ข้ายังอยากจะแสดงให้เจ้าดูอยู่เลย ตอนนี้ข้ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับดาบเทพอสุรา ดูนี่สิ ขณะที่เธอพูด เธอก็ยกมือขึ้นและจับมันไว้ แสงสีแดงก็ส่องออกมา ดาบยาวธรรมดาธรรมดาเล่มหนึ่ง มีความยาวประมาณ สามฟุตหกนิ้ว และมีสีแดงเข้มทั้งเล่ม ปรากฏขึ้นในมือของเธอแล้ว เมื่อดาบยาวเล่มนี้ปรากฏขึ้นอารมณ์ของเหมยกงจือก็เปลี่ยนไป มันเป็นความสง่างามที่ปกครองโลก และปกครองทุกโลกต่อหน้าเธอ ทุกสิ่งดูเหมือนจะยอมแพ้และสั่นสะเทือน นี่คือลมหายใจของดาบเทพอสุรา ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งการพิพากษาในอาณาจักรพระเจ้า พลังที่ควบคุมการตัดสินทุกสิ่ง แม้ว่าเหมยกงจือจะยังไม่สามารถใช้ร่างกายของมันได้แต่รัศมีของดาบเทพอสุรา ก็เริ่มปรากฏให้เห็นอย่างแท้จริงแล้ว ถังซานชูนิ้วโป้งให้เธอและพูดว่า ดาบเทพอสุราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ซึ่งหมายความว่ามันกำลังเข้าใกล้เจ้ามากขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือสิ่งที่เจ้าอยากทำ ให้มันกลายเป็นสิ่งประดิษฐ์อาวุธระดับพระเจ้าของเจ้า โต้ตอบกับเจ้าอย่างต่อเนื่อง มันจะประสานและหล่อเลี้ยง ด้วยวิธีนี้ ตราบใดที่สิ่งประดิษฐ์ระดับสุดยอดนี้อยู่ที่นั่น เจ้าก็จะเป็นอมตะ นี่คือสิ่งที่ถังซานต้องการมากที่สุด การเสียชีวิตของเซียวอูภรรยาของเขาในชาติก่อนหน้านี้ ได้สร้างความกระทบกระเทือนครั้งใหญ่ให้กับเขาดังนั้น หลังจากกลับชาติมาเกิด เขาจึงได้คิดหาวิธีที่จะทำให้ภรรยาที่กลับชาติมาเกิดของเขาไม่ต้องประสบกับวิกฤตเช่นนั้นอีกต่อไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการประสานรวมกับสิ่งประดิษฐ์อาวุธระดับสุดยอดนั้นเป็นวิธีที่ดีที่สุด สิ่งประดิษฐ์ระดับสุดยอดนั้นแทบจะเป็นอมตะและคงอยู่ชั่วนิรันดร์ การใช้สิ่งประดิษฐ์สุดยอดเป็นสิ่งประดิษฐ์ประจำตัวของเธอแม้แต่เธอจะไม่ต้องการมีชีวิตอยู่ตราบใดที่สิ่งประดิษฐ์ระดับสุดยอดนั้นยังคงอยู่เธอก็จะไม่ตกอยู่ในอันตรายใดๆสิ่งประดิษฐ์ระดับสุดยอดจะปกป้องจิตสำนึกพระเจ้าทั้งหมด แม้ว่าร่างกายจะไม่มีอยู่ก็ตามด้วยจิตสำนึกพระเจ้าอันทรงพลังและพลังของแหล่งที่มาของสิ่งประดิษฐ์ระดับสุดยอด มันสามารถเกิดใหม่ได้โดยการดูดซับพลังงานชีวิตของสวรรค์และโลก นอกเหนือจากความสามารถในการเกิดใหม่ในการเป็นอมตะของสายเลือดฟีนิกซ์ไฟอมตะที่เธอคงมีอยู่เธอยังคงสูงกว่าถังซานในแง่ของความอยู่รอดอีกด้วย เหมยกูจือพยักหน้าและถามว่า เจ้าไปที่ไหนมาเมื่อเร็วๆนี้ ถังซานยิ้มเล็กน้อยขณะที่กล่าวว่า ข้าได้กลับมายังทวีปนางฟ้าแล้ว ข้าไปที่อาณาจักรภูตวิญญาณ ข้ายังไม่เคยไปที่โลกของเผ่าพันธุ์สัตว์ประหลาดภูตวิญญาณมาก่อนและข้าวางแผนที่จะเดินทางไปที่นั่นสักพักไม่ต้องกังวล เมื่อได้ยินว่าเขากลับมายังทวีปนางฟ้าแล้วเหมยกงจือก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก แม้ว่าท้องทะเลจะเป็นอาณาเขตของถังซานเทพสมุทรแต่เธอไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ดังนั้นเธอจึงยังคงรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย ตอนนี้ที่เขาได้กลับมายังทวีปนางฟ้าแล้วเธอจึงรู้สึกสบายใจขึ้นมาอย่างแน่นอนอย่าลืมเรื่องการต่อสู้ในการหาคู่แต่ทว่าข้าไม่คิดว่ามันจะดีสำหรับเจ้าที่จะเข้าร่วมในฐานะเทพสมุทร มันง่ายที่จะกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยารุนแรงจากราชสำนัก ข้ารู้สึกกังวล เหมยกงเจือกล่าวด้วยใบหน้าบูดบึ้ง ถังซานกล่าวว่าข้ามาที่นี่ครั้งนี้เพื่อบอกเจ้าว่าข้าจะไม่ใช้ตัวตนของเทพสมุทรเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันเจ้าพูดถูก ตัวตนของเทพสมุทรนั้นละเอียดอ่อนเกินไป แม้ว่าราชสำนักจะรู้แล้วว่าดูเหมือนจะมีเทพเจ้าสมุทรอยู่แต่ข้าไม่แน่ใจว่าเทพสมุทรจะเป็นจักรพรรดิหรืออะไรอย่างเกินแต่ในใจของพวกเขาการที่ข้าจะรักษาสถานะระดับนี้ไว้ก็จะดีที่สุด ถ้าอย่างนั้นเจ้าจะไม่เข้าร่วมงั้นเหรอ ครั้งนี้ปฏิกิริยาของเหมยกงจือนั้นยิ่งใหญ่มาก ทันใดนั้นถังซานก็หัวเราะเมื่อเห็นสีหน้ากระตือรือร้นของเธอหัวใจเขาก็รู้สึกอบอุ่นเจ้ายังจะหัวเราะอีกอยู่งั้นเหรอเจ้าจะทิ้งข้าไว้คนเดียวได้ยังไง เหมยกงจือกล่าวอย่างโกรธเคือง แม้ว่าตอนนี้เธอจะมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนี้ที่มีดาบเทพอสุราแต่เธอก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถเอาชนะเหล่าผู้ทรงพลังที่อยู่ในระดับต่ำกว่าจักรพรรดิได้หรือไม่ ท้ายสุดแล้วผู้ทรงพลังเหล่านี้เกือบทั้งหมดเป็นลูกหลานของจักรพรรดิหรือแม้กระทั่งทายาทของจักรพรรดิคนต่อไป หลังจากสะสมมาหลายปี พวกเขาไม่รู้ว่าคนพวกนั้นมีสิ่งประดิษฐ์ทรงพลังอยู่กี่ชิ้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะจัดการ ร่างลวงตาของถังซานบินอยู่ตรงหน้าเธอ เขายกมือขึ้นและลูบศีรษะของเธอ แม้ว่ามันจะเป็นแสงและเงาลวงตา แต่เหมยกงจือก็ประหลาดใจเมื่อพบว่าเขาสัมผัสได้จริงๆ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ